สวัสดีครับสวัสดีครับ หลังจากที่ผมออกไปส่งพระให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาทำคลิปตอบ คำถามที่พี่ท่านนี้ฝั่งไหนฝั่งนี้หรือ นี้นะฮะท่านถามเข้ามาว่านะครับ ถามมาทางตตนะ ถามมาว่าด้านหลังเหรียญนะ ด้านหลังเหรียญของหลวงพ่อผางนะ เนี่ยเหรียญหลวงพ่อผาง เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะ เขาเขียนว่า เขาอ่านว่าอย่างไรแล้วก็เขาแปลนะ มีความหมายว่าอย่างไรนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบคำถามของพี่เขานะ ผมเห็นว่ามันมีประโยชน์นะ แล้วก็ ผมก็ไปค้นข้อมูลมาให้พี่นะครับพี่เขานะฮะ โอเค เดี๋ยวเรากลับกล้องไปดูกันครับ มาดูกันนะครับว่าด้านหลังเขา เขียนว่าอะไรนะครับ ด้านหลังเหรียญหลวงพ่อผาง เหรียญนี้นะ ไม่ใช่เหรียญที่ออกตรงปีพ.ศ. 2512 นะ เป็นเหรียญที่เขาสร้างหลัง พ.ศ. 2512 แต่ว่ายังคง ด้านหลังเหรียญที่เหมือนกับเหรียญ รุ่นแรกของหลวงพ่อผางนะ นี่ก็คือจะมีตัวหนังสือ3แถว 1 2 3นะ3แถว เป็น บางท่านสงสัยว่า เป็นภาษา เนี่ยแถวบนเนี่ยเป็นภาษา ขอมหรืออะไรทำไมดูแปลกๆดูอ้วนๆเนาะ เขาเรียกว่า ตัวธรรมอีสานเนาะ เป็นตัวธรรมอีสาน นะ ทางเหนือก็มีมั้งเหมือนผมเคยเห็นอยู่นะ ก็จะออกอ้วนๆอ้วนๆอย่างนี้นะแต่ว่าภาษาขอมที่เรา ชินตาในเหรียญเกจิอาจารย์อื่นๆอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่รูปแบบนี้นะครับเราจะเจอในพระสายพระวัดป่านะ พระวัดป่าทางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือเขาจะ ใช้แบบนี้นะจะเป็นตัวธรรมลาวธรรมอีสานนะครับ บรรทัดแรกนะบรรทัดแรกบางท่านบอกว่า เท่าที่ผมหาข้อมูลมาให้นะ บอกว่าด้านหลังเหรียญมีการเขียนผิดนะ ดังเช่นกับเกจิอาจารย์รูปอื่นๆในสมัยโบราณนะ ไม่รู้จะผิดจาก ขั้นตอนไหนนะไม่รู้จะผิดจากว่า ช่างแกะผิด เกิดจากช่างนั้นอาจจะ ไม่ค่อยรู้ตัวธรรมนี้ดี เท่าไหร่แล้วก็แกะผิด สื่อสารผิดหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะ ทั้งหมดทั้งมวล ลูกศิษย์หลวงพ่อผางนะ ทั้งหมดก็จะเข้าใจตรงกันว่า บรรทัดนี้นะ จะเขียนว่านะ พุทธังอัดนะ แต่ถ้าเราไล่ตัวหนังสือเขาเขียนผิดอยู่นะ อ่านไม่เป็นคำเท่าไหร่หรอก จากอย่างตัวนี้ ตัวนี้ จากที่จะเป็นพอพานนะ เนี่ย ตัวแบบนี้ เนี่ย นี่คือพอพาน พอพานตัวธรรมนะ จะเป็นอย่างเงี้ย ดูลักษณะเขาต่างกันเนี่ย อันนี้คือตัวตอเต่า จะอ่านเป็นพุทธไม่ได้ นี่สระอุเนี่ยเล็กๆ เนี่ย ก็จะเป็นอ่านวัตถุ แต่ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ หลวงพ่อท่านมีเจตนาที่จะใส่คำว่า พุทธังอัดนะ บรรทัดที่ 2 ก็เป็นภาษาไทย พ.ศ. ที่สร้างเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ เป็น 23 พฤศจิกายน 2512 นะครับ บรรทัดล่างนะ บรรทัดล่างอ่านว่า พระจะพะนะครับ อันนี้ตรงตัวเลยนะ อันนี้ถูกต้องคือพระจะพะ ก็มีบางตัว ตัวนี้จะผิดนะ ม้วนหัวเล็กๆ อยู่ด้านล่างจะเป็นกอไก่ ถ้าเอาตามตรงนะ ตามตรงตัวธรรมก็เป็นกอไก่ แต่ว่าหลวงพ่อท่านใส่คำว่า พระจะพะนะ พระจะพะมาจากไหนล่ะ มาจากสันนิษฐานว่าตัวนี้เป็นคาถาตัวเดียวกับคาถาธาตุพระกรณีนะ หัวใจพระพุทธเจ้านั่นแหละ ที่ว่าจะพะกะสะ ใช้ในทางคงกระพันนะครับ เนี่ย ใช้ในทางคงกระพันชาตรีนะ ทั้งนี้จะนิยมบริกรรมหรือเขียนควงเป็นสี่บท คือ 1 จะพะกะสะนะ 2 พะกะสะจะนะครับ แล้วก็ 3 กะสะจะพะนะครับ แล้วก็ 4 สะจะพะกะนะครับ ส่วนธาตุกรณีจะใช้ว่า จะอะพะตะนะครับ ส่วนคาถานี้ด้านบนนะ ด้านบน ไม่ว่าทั้งหมดทั้งมวลจะเขียนผิดหรือถูกก็ตามแต่นะครับ คาถานี้คือนะ หลวงพ่อท่านย่อใส่คำว่าพุทธังอัดนะครับ เป็นคาถามหาอุดนะ ซึ่งเรามักจะได้ยินคาถาบทนี้เต็มๆ ว่านะ พุทธังอุด ธัมมังอุด สังฆังอุด พุทธังอัด ธัมมังอัด สังฆังอัดนะครับ พุทธังปิด ธัมมังปิด สังฆังปิดนะครับ และจะปิดท้ายด้วย มะอะอุนะครับ ซึ่งเป็นคาถาหัวใจตรีเพชรนะ และบ่อยครั้งนะครับ จะพบว่าเขาจะใช้นะร่วมอยู่ในกลุ่ม กลุ่มนี้ด้วยนะ เป็นนะมะอะอุนะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะ ผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ก็คือเหรียญหลวงพ่อผางนะ แทบทุกรุ่น แทบทุกปีนะ เราจะเห็นคาถานี้นะ คาถานี้ แทบทุกรุ่น แทบทุกปี เป็นสุดยอดพระคาถาทางแคล้วคลาดป้องกันอันตรายต่างๆ โดยเฉพาะของมีคม ปืนผาหน้าไม้นะ ดังจะเห็นได้ว่าก็เกิดประสบการณ์อยู่ เกี่ยวกับผู้ที่แขวนเหรียญหลวงพ่อผาง ก็เห็นลงข่าวอยู่เนาะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็ต้องเป็นคนดีนะ ต้องหมั่นทำดีนะ ความหมายในคำคำนี้มีนะครับ ความหมายในคำคำนี้มี ถ้าจะพระนี่มีนะ ก็เดี๋ยวผมจะหาความหมายให้ เอาไว้คลิปต่อไปนะ ผมจะหาความหมายของคำนี้ ลึกซึ้งมากนะ หลวงพ่อใส่ไว้นะ เอาเป็นว่าสำหรับการตอบคำถามของพี่ FC ท่านนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนความหมายของคำนี้ผมจะเอามาเป็นคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ